คุณคิดว่าความรู้ที่ได้ในห้องเรียนเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้ชีวิตของทุกคนในอนาคตหรือไม่ ถ้าคุณตอบว่าไม่แสดงว่าคุณกำลังคิดเห็นเหมือนกับองค์กรที่ชื่อว่า HundrED ค่ะ ซึ่งเขามองว่าแค่การเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อไปแล้ว ดังนั้นจึงต้องมีการนำเอานวัตกรรมนอกห้องเรียนมาช่วยส่งเสริมกันเข้าไปด้วยสิ ว่าแต่องค์กร HundrED เนี่ยเป็นใคร พวกเขาจะนำเอานวัตกรรมนอกห้องเรียนมาส่งเสริมการศึกษาได้อย่างไรบ้าง มาติดตามกันได้ที่นี่เลยค่ะ องค์กร HundrED เกิดขึ้นจากกลุ่มคนนะคะที่มองว่าการศึกษาในโลกของเราตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหา เพราะไปให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ทักษะทางวิชาการอย่างเดียว ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว ความรู้จากการศึกษาในห้องเรียน มันไม่เพียงพอสำหรับพลเมืองในโลกอนาคตอีกต่อไปแล้ว เพราะพวกเขาเชื่อว่าการเรียนรู้ที่มีผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็คำนึงถึงความแตกต่างหลากหลายของผู้เรียนแต่ละคน และอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่ผู้เรียนคนนั้นชอบเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญมากที่สุดค่ะ โดยในปีคริสตศักราช สองพันสิบหก องค์กร HundrED ได้เกิดขึ้นมาในประเทศฟินแลนด์ค่ะ เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร มีบทบาทหน้าที่นะคะในการค้นคว้าวิจัย และแบ่งปันแรงบันดาลใจด้านนวัตกรรมการศึกษานอกห้องเรียนค่ะ โดยมีกรณีตัวอย่างของนวัตกรรมการศึกษานับพันนวัตกรรมเลยค่ะ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้ามาค้นคว้าเกิดแรงบันดาลใจ หรือนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมตามบริบทสังคมที่ตนอาศัยอยู่ ทั้งหมดนี้นะคะถูกรวบรวมไว้ในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า HundrED dot org โดยให้ทุกคนเข้าถึงได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะแต่กว่าจะรวบรวมนวัตกรรมดีๆมาไว้บนแพลตฟอร์มได้แบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่าทีมวิจัยของ HundrED เนี่ยเขาต้องไปเฟ้นหานวัตกรรมการศึกษานอกห้องเรียนจากทั่วโลกเนี่ยมากันอย่างเข้มข้นเลยค่ะ โดยมีเกณฑ์การคัดเลือกว่าจะต้องมีคุณค่าต่อวงการการศึกษา สามารถสร้างแรงกระเพื่อมเชิงบวกทางสังคมได้ รวมถึงต้องเป็นนวัตกรรมที่ผู้คนทั่วโลกเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในท้องถิ่นของตัวเองได้ด้วยจึงจะเข้ารอบนะคะ แล้วก็ถูกรวบรวมไว้ในคอลเลกชัน หนึ่งร้อย นวัตกรรมที่ดีที่สุดประจำปี เรียกได้ว่าคัดกันโหดมากๆเลย สมกับที่เป็นนวัตกรรมทรงคุณค่าต่อโลกใบนี้ค่ะ เราก็ขอยกตัวอย่างนวัตกรรมสุดเจ๋งมาให้ดูกันสัก สาม นวัตกรรมนะคะ ได้แก่อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ Agora เป็นนวัตกรรมที่สนับสนุนทักษะทางสติปัญญา โดยให้เด็กๆนะคะ เลือกเรียนเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียนได้ค่ะ โดยมีโค้ชทำหน้าที่เหมือนที่ปรึกษาเลยคอยสนับสนุน และสะท้อนผลลัพธ์หลังจากที่ผู้เรียนเรียนจบตามแผนการเรียนที่ตัวเองออกแบบค่ะต่อมานะคะก็คือ Roots of Empathy เป็นนวัตกรรมที่สนับสนุนทักษะทางอารมณ์และสังคม ที่ให้เด็กอายุ ห้าถึงสิบสาม ปี เรียนรู้การรับมือกับอารมณ์ของผู้คนในแบบต่างๆ ผ่านเด็กทารกค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือ amaze dot org ค่ะ เป็นนวัตกรรมที่สนับสนุนทักษะทางร่างกาย ซึ่งเป็นสื่อการเรียนรู้ออนไลน์เพื่อการเรียนรู้เรื่องเพศศึกษาอย่างสร้างสรรค์และก็เข้าใจง่ายด้วยสำหรับวัยรุ่นตอนต้นอายุ สิ สิบถึงสิบสี่ ปีค่ะ ในแพลตฟอร์มนี้ก็ยังมีนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้อีกมากมายเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะรู้นะว่ามีนวัตกรรมอะไรเจ๋งๆอีกบ้างเนี่ยเข้าไปได้เลยค่ะ ที่เว็บไซต์ HundrED dot org ปัจจุบันแพลตฟอร์มนี้เผยแพร่นวัตกรรมการศึกษาไปแล้วจำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบ นวัตกรรมจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประเทศ มีผู้เข้าชมนวัตกรรมการศึกษากว่า สอง ล้านครั้งเลยค่ะ และก็ยังมีการประเมินด้วยนะคะว่ามีผู้เรียนเนี่ยได้รับประโยชน์จากการต่อยอด หรือว่านำนวัตกรรมดังกล่าวไปใช้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ราวๆ หนึ่งพัน ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับประเทศไทยเราเองก็มีนวัตกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือมูลนิธิโรงเรียนวันเสาร์
ก่อตั้งขึ้นโดยครูยีราฟที่เห็นว่าการเรียนในระบบเนี่ยมันไม่เอื้อให้เด็กได้เรียนรู้ และแสดงศักยภาพเท่าที่ควร
จึงตัดสินใจก่อตั้งมูลนิธิโรงเรียนวันเสาร์ที่ให้นักเรียนมีส่วนร่วมออกแบบการศึกษาพร้อมกับครูประจำชั้น
เพราะเชื่อว่าจะสร้างความสนุกสนานและความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้มากกว่าการเรียนในระบบค่ะ
โดยมีโรงเรียนขยายโอกาสเข้าร่วมโครงการของมูลนิธิทั้งในกรุงเทพมหานครหลายแห่ง รวมถึงโรงเรียนขยายโอกาสในต่างจังหวัดด้วยค่ะ และหวังว่าโมเดลหรือว่าไอเดียนวัตกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนใหม่ๆ จะกระจายไปทั่วทั้งประเทศไทยในเวลาไม่นานนี้ค่ะ ยังมีสาระน่ารู้อีกมากมายที่รอให้ทุกคนไปค้นหาในเว็บไซต์ TheKOMMON และ Facebook TheKOMMON ค่ะ